ดูๆแล้วมันก็น่าเศร้าแทนบรรพบุรุษของเขมรจริงๆแหละนะครับ ที่คนเขมรรุ่นใหม่ๆ ไม่เคยคิดจะสืบสานวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเขมรได้สร้างขึ้นมาเลย แต่มามัวลุ่มหลงอยู่กับวัฒนธรรมของไทย ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนต่อยุคไหน เขมรก็อยากเป็นไทยสินะครับ ที่ไม่มีความคิดต่อยอดการพัฒนาเลย มามัวเคลม มามัวก๊อปแต่ไทย สุดท้ายวัฒนธรรมดีๆของเขมรเองก็จะสูญหายไปตลอดกาลและจะหลงเหลือในเขมรก็จะมีแต่วัฒนธรรมของไทย ชุดแบบไทย รำแบบไทย อาหารแบบไทย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะครับ การที่ทิ้งอัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วไปเอาอัตลักษณ์ของชนชาติอื่นมาใช้แทนนั้น มันคือการสูญสิ้นวัฒนธรรมของตัวเองไปตลอดกาลแน่ๆครับ ต่อไปในอนาคตก็จะไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของตัวเองของชนชาติตัวเองเลยครับ และจะหมดเสน่ห์ที่ดึงดูด และก็หมดความภาคภูมิใจในความเป็นชนชาตินั้นๆไปอีกด้วย